สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงของข่าวเศรษฐกิจนะคะใน IB Business Solution ค่ะ พบกันเช่นเคยดิฉันปวีณา ปทุมานนท์รับหน้าที่ดำเนินรายการตลอดครึ่งชั่วโมงเต็มสำหรับวันนี้นะคะ ติดตามข่าวในแวดวงเศรษฐกิจของเราประจำวันนี้วันอังคารที่ 26 มีนาคม 2556 ค่ะวันนี้มีหลายเรื่องทีเดียวนะคะที่เราจะต้องมาติดตามนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกสท.เมื่อวานนี้มีการประชุมกันของบอร์ดบริหารกสท.นะคะเพื่อที่จะพิจารณาการออกใบอนุญาตการให้บริการของทีวีดิจิตอลนะคะแล้วก็เคาะออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะในส่วนของทีวีสาธารณะนะคะจะมีทั้งหมด 12 ช่องด้วยกันนะคะเดี๋ยวมาติดตามกันสำหรับวันนี้แล้วก็เช่นเคยค่ะคุณผู้ชมสามารถร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้ผ่านทางรายการของเรา SMS ส่งข้อความของคุณเข้ามาได้ที่ 4838345 เช่นเคยนะคะเอาละค่ะมาเริ่มกันที่ข่าวแรกของเราวันนี้ค่ะไปติดตามการชุมนุมนะคะของสหภาพแรงงานแล้วก็พนักงานของขสมก.วันนี้ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะเพื่อที่จะเรียกร้องให้รัฐบาลนั้นนำเรื่องของการจัดซื้อรถเมล์ NGV 3,183 คันเข้าที่ประชุมสักทีหนึ่งเพื่อที่จะนำมาทดแทนรถเมล์ที่มีสภาพเก่าในปัจจุบันนี้ค่ะซึ่งผลจากการที่ไปยื่นหนังสือวันนี้นะคะก็เรียบร้อยดีโดยมีตัวแทนจากรัฐบาลรับเรื่องนี้ไปนะคะเรื่องนี้ค่ะทางด้านของคุณวีรพงษ์วงแหวนเป็นเลขาธิการสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมก.ระบุนะคะว่าตอนนี้กลุ่มสหภาพแรงงานและพนักงานของขสมก.ที่มีการรวมตัวกันเพื่อเรียกร้องให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเร่งรัดการจัดซื้อรถเมล์ NGV จำนวน 3,183 คันของขสมก.เพื่อที่จะนำรถใหม่นั้นมาทดแทนรถเมล์ที่ให้บริการอยู่ในปัจจุบันซึ่งมีสภาพเก่าหรือมีอายุการใช้งานเฉลี่ยคันหนึ่งเนี่ยตกประมาณ 15-20 ปีนะคะเมื่อเช้าเนี่ยมีการไปเรียกร้องกันที่ทำเนียบรัฐบาลที่ประตู 5 นะคะตรงข้ามกับกระทรวงศึกษาธิการซึ่งก็มีการสลายการชุมนุมไปเรียบร้อยแล้วนะคะมีการยื่นหนังสือร้องเรียนกับเรื่องนี้กับทางรัฐบาลซึ่งมีตัวแทนก็คือคุณสุพร อัฏฐาวงศ์นะคะเป็นรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองก็เดินทางมารับหนังสือจากทางสหภาพนะคะพร้อมทั้งมีการรับปากค่ะว่าเบื้องต้นเนี่ยจะมีการหารือกับคุณกิติรัตน์ ณ ระนองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังถึงเรื่องนี้ โดยรองนายกรัฐมนตรีมีการรับปากนะคะว่าจะเสนอเรื่องของการจัดซื้อรถเมล์ใหม่เนี่ยเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก่อนช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะเพื่อที่จะเป็นของขวัญให้กับพนักงานขสมก.แล้วก็ผู้ใช้บริการด้วยนะคะซึ่งสหภาพเนี่ยจะมีการประชุมคณะกรรมการสหภาพอีกครั้งนะคะในวันที่ 11 เมษายนนี้เพื่อที่จะกำหนดท่าทีการเคลื่อนไหวล่วงหน้าหากก่อนช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนั้นยังไม่มีการพิจารณาเรื่องการจัดซื้อรถเมล์ NGV ใหม่ 3,183 คันนะคะซึ่งท่านบอกว่าถ้ารัฐบาลยังคงนิ่งเฉยกับเรื่องนี้หลังจากสงกรานต์ผ่านไปเนี่ยทางสหภาพแล้วก็พนักงานขสมก.จะออกมาเคลื่อนไหวให้มากกว่านี้นะคะส่วนผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับผู้ใช้บริการนั้นท่านบอกว่าทางรัฐบาลจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบนะคะก็เดี๋ยวติดตามกันค่ะว่าจะ มีการนำเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก่อนเมษายนที่จะถึงนี้เพื่อที่จะเป็นของขวัญให้กับพนักงานขสมก.แล้วก็ผู้ใช้บริการจริงหรือเปล่านะคะเดี๋ยวติดตามกัน เอาละค่ะไปดูเรื่องของการประหยัดพลังงานช่วงนี้กันบ้างค่ะก็ถือได้ว่าเดือนนี้อากาศร้อนทีเดียวนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครหลายคนถ้าอยู่ที่บ้านกันเนี่ยก็จะต้องเปิดเครื่องใช้ไฟฟ้ากันหนักทีเดียวช่วงนี้ส่วนใครที่ทำงานก็ไม่ต้องเปลืองไฟกันแต่ว่าอย่างไรก็ตามช่วงนี้ถึงแม้ว่าจะอากาศร้อนหลายภาคส่วนมีการรณรงค์นะคะให้ภาคประชาชนนั้นช่วยกันประหยัดพลังงานเพราะว่าเมษายนนี้ทราบกันดีนะคะจะมีเรื่องของวิกฤตพลังงานเข้ามาอย่างไรก็ตามค่ะการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะล่าสุดมีการเดินหน้าค่ะในการเปลี่ยนหลอด LED ในทุกภาคส่วนนะคะเพื่อหวังว่าจะช่วยลดการใช้ไฟฟ้าแล้วก็ประหยัดพลังงานให้มากขึ้นโดยรวมแล้วเนี่ยเขาคาดการณ์นะคะว่าการที่จะเปลี่ยนมาใช้หลอดไฟ LED จะช่วยประหยัดพลังงานประมาณโรงไฟฟ้า 4 โรงทีเดียวนะคะเรื่องนี้ค่ะทางด้านของคุณนำชัยหล่อวัฒนตระกูลค่ะเป็นผู้ว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือว่ากฟผ.เปิดเผยนะคะว่ากฟผ.ได้จัดทำโครงการ PEA Road to LED ค่ะเป็นการส่งเสริมการใช้หลอดไฟฟ้า LED ในทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐภาคสาธารณะภาคอุตสาหกรรมนะคะหากทำได้เนี่ยท่านบอกว่าจะประหยัดไฟฟ้าได้มากกว่า 2,400 เมกะวัตต์หรือว่าเทียบเท่ากับโรงไฟฟ้า 3-4 โรงด้วยกัน ทั้งนี้นะคะการดำเนินการเนี่ยทางกฟผ.ก็จะมีการเปลี่ยนหลอดไฟในส่วนของกฟผ.เองนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะส่งเสริมค่ะให้เปลี่ยนหลอดไฟในอาคารของภาครัฐต่างๆแล้วก็ได้ใช้งบลงทุนไปแล้ว 8,760 ล้านบาทเพื่อที่จะเปลี่ยนหลอดไฟสาธารณะตามถนนทางหลวงกว่า 400,000 ดวงนะคะคาดว่าจะลดใช้พลังงานเนี่ยไม่น้อยกว่า 400 ล้านหน่วยต่อปีและลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะซึ่งเป็นสาเหตุของภาวะก๊าซเรือนกระจกด้วย นอกจากนี้ค่ะยังจะเปลี่ยนหลอดไฟตามเส้นทางเทศบาลด้วยนะคะจำนวน 3 ล้านหลอดด้วยเงินลงทุนประมาณ 6,000 ล้านบาททั้ง2โครงการนี้ค่ะเมื่อทำการติดตั้งหลอด LED แล้วนะคะจะลดต้นทุนการจ่ายค่าไฟได้50%ครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะแล้วก็จะคุ้มทุนภายในเวลา 7 ปีโดยโครงการเปลี่ยนหลอดไฟสาธารณะตามท้องถนนทางกฟผ.เองมีการร่วมกับธนาคารโลกขึ้นทะเบียนรับรองการขายคาร์บอนเครดิตหรือว่า CDM กับโครงการสหประชาชาติแล้วนะคะถือว่าประเทศไทยของเราค่ะเป็นประเทศแรกของเอเชียนะคะที่จะมีการหันมาเปลี่ยนหลอดไฟนะคะตามถนนหนทางต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นของภาครัฐแล้วก็เอกชนนะคะเป็นหลอด LED นะคะก็ถ้าเกิดทำได้จริงนี่ก็ดีทีเดียวนะคะจะช่วยประหยัดพลังงานโดยเฉพาะเรื่องของค่าไฟเนี่ย 50% ทีเดียวครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะ เอาละค่ะอย่างที่บอกวันนี้มีอีกหนึ่งเรื่องต้องติดตามกันก็คือเรื่องของบอร์ดที่ประชุมกสท.เมื่อวานนี้นะคะมีการประชุมกันเพื่อที่จะพิจารณากรอบเกณฑ์ในการให้ใบอนุญาตนะคะของทีวีดิจิทัลประเภทสาธารณะนะคะเมื่อวานนี้ผลจากการประชุมมีมติออกมาแล้วค่ะว่ามีทั้งหมด 12 ช่องด้วยกันนะคะแบ่งเป็น 3 กลุ่มเรื่องนี้ทางด้านของพันเอกนทีสกุลรัตน์ค่ะเป็นรองประธานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.แล้วท่านก็เป็นประธานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์หรือว่ากสท.ด้วยนะคะระบุค่ะว่าเมื่อวานนี้ที่ผ่านมาในการประชุมบอร์ดของกสท.เนี่ยก็มีเรื่องก็คือการพิจารณากำหนดกรอบการอนุญาตให้บริการทีวีระบบดิจิทัลประเภทกิจการสาธารณะนะคะ ผลจากการประชุมเนี่ยแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มด้วยกันมีทั้งหมด 12 ช่องรายการ กลุ่มที่ 1 เป็นช่องรายการที่ 1-3 นะคะเป็นการออกอากาศคู่ขนานโดยจะเป็นผู้ประกอบการรายเดิมในระบบอนาล็อกคือกองทัพบกช่อง 5 กรมประชาสัมพันธ์ช่อง 11 และองค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทยหรือไทย PBS เนื้อหารายการเนี่ยจะเหมือนกับช่องรายการในระบบอนาล็อกนะคะ ส่วนกลุ่มที่2เนี่ยจะเป็นช่องรายการที่ 4 ค่ะเป็นช่องไทย PBS นะคะที่ทำบันทึกข้อตกลงร่วมกับกสทช.แล้วโดยจะเป็นช่องสำหรับเด็กนะคะ แล้วก็กลุ่มที่ 3 ค่ะกลุ่มสุดท้ายคือช่องรายการที่ 5-7 เป็นกิจการสาธารณะประเภทที่ 1 มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมความรู้ด้านการศึกษาศาสนาศิลปวัฒนธรรมวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีสิ่งแวดล้อมการเกษตรการส่งเสริมอาชีพสุขภาพอนามัยกีฬาการส่งเสริมคุณภาพชีวิตของประชาชนนะคะแล้วก็มีช่องรายการที่ 8-9 ค่ะเป็นกิจการบริการสาธารณะประเภทที่ 2 หรือว่าช่องรายการเพื่อความมั่นคงของรัฐหรือความปลอดภัยสาธารณะนะคะ รวมถึงช่องรายการที่ 10 ถึง 12 ค่ะ จะเป็นช่องรายการเพื่อส่งเสริมความเข้าใจอันดีระหว่างรัฐบาลกับประชาชน และรัฐสภากับประชาชน เป็นการกระจายข้อมูลข่าวสาร เพื่อการส่งเสริมสนับสนุน การเผยแพร่และให้การศึกษาแก่ประชาชนเกี่ยวกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยทางกสทช.ค่ะเดี๋ยวจะเปิดให้ยื่นข้อเสนอนะคะ เพื่อที่จะพิจารณาให้ใบอนุญาตหรือว่าไลเซนส์ในกิจการประเภทสาธารณะนี้ โดยใช้การพิจารณาตามความเหมาะสมของข้อเสนอหรือว่า Beauty Contest ได้ในราวเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมนี้นะคะ แล้วก็เบื้องต้นเนี่ยคาดว่าจะสามารถออกใบอนุญาตได้นะคะประเภทสาธารณะนี้เดือนมิถุนายนปีนี้ สำหรับใบอนุญาตนะคะในการให้บริการโทรทัศน์ในระบบดิจิทัลประเภทสาธารณะสำหรับรายใหม่ ทางด้านของบอร์ดกสท.เนี่ยก็กำหนดให้มีอายุใบอนุญาตเนี่ยเพียง 4 ปี ส่วนใบอนุญาตสำหรับผู้ให้บริการรายเดิมนะคะเช่นช่อง 5 ช่อง 11 จะขึ้นอยู่กับการพิจารณาความจำเป็นการใช้คลื่นความถี่ของพรบประกอบกิจการกระจายเสียงและโทรทัศน์ ปี 2551 ที่กำหนดเอาไว้ที่จะมีการพิจารณาให้ใบอนุญาตไม่เกิน 10 ปี ขณะที่ช่องไทย PBS นะคะมีเจตจำนงว่าจะยุติการออกอากาศในระบบอนาล็อกภายใน 3 ปีนะคะนี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะคะสำหรับเรื่องของทีวีดิจิตอลประเภทสาธารณะนะคะมี 3 กลุ่มด้วยกันแล้วก็มีทั้งหมด 12 ช่องนะคะเอาละค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องของผลกระทบจากเงินบาทแข็งค่าในขณะนี้ที่ส่งผลต่อผู้ส่งออกในประเทศไทยนะคะจะเป็นอย่างไรกลับมาติดตามช่วงหน้าค่ะ